เยี่ยมมากๆเลยนะฮะนี่คือคำการันตีนะครับจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับจากทั้งสามสาวนะครับ ตรงนี้แล้วชัดเจนว่าทำแล้วเห็นผลพึงพอใจสำคัญที่สุดของเราคือ เราต้องการทุกท่านพึงพอใจตรงนี้ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับจอยครับในฐานะของพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดตรงนี้ฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝาก doctorlife ไปนะคะ คือต้องบอกว่าจริงๆ จอยมั่นใจ แล้วก็เชื่อใจ doctorlife ให้แบบว่าดูแล คือต้องบอกว่าทรีทเมนต์ที่นี่มีเยอะมากจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่เราพูดถึงนะว่าจะเป็น Ulthera หรือ Viva Lift แต่ว่าจริงๆ มีตัวแบบสบายๆ ก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนจอยชอบมากอย่างพวก meso หรือมีนวดแต่ว่าที่นี่เขามีทั้งศาสตร์และศิลป์ค่ะ คือเทคโนโลยีเนี่ยคือแบบว่าสุดยอดอยู่แล้ว
ครับ อือหือ
แต่ว่าคือมีบริการที่บอกว่าดีมากจริงๆเวลาที่เรามาร์กหน้าเสร็จมีนวดด้วย คือจะว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะหลังจากที่เรามาร์กหน้าทำทรีทเมนต์เสร็จมีมานวดแขน
ครับผม อือหือ
มีมานวดศีรษะอะไรคือจะมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
คือเข้าไปที่นี่แล้วคือมันจบ คือ คือทำให้เราสวยแน่นอน แล้วอย่างที่สองคือทำให้เรามีความสุข แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายด้วย จะว่าก็เป็นการตอบโจทย์สำหรับการดูแลผู้หญิง คือจะว่าผู้หญิงสมัยใหม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดแล้วก็อย่าไปคิดว่าอุ๊ยฉันห้าสิบแล้วค่อยทำ
อืม
จะว่ามันไม่ใช่แล้วกับสมัยนี้คือถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำเร็วมันได้เปรียบ
ใช่ค่ะ
คืออาจจะเริ่มสักแบบ
ครับผม
ยี่สิบห้า อัพขึ้นไปคือเมื่อเริ่มมีปัญหาคือเราแก้ไขมันก็จะได้แก้ไขในจุดที่น้อย
อือหือ
แล้วก็ค่อยๆดูแลไปเรื่อยๆ จะได้แบบว่าสวยไปตลอดค่ะ
ครับผมเพราะเราก็มีทริปงั้นการดูแลในเรื่องของแต่ละ